สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแกงวุ้นเส้นใส่ซี่โครงหมูค่ะ เดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันก่อนค่ะ ใส่ตะไคร้ค่ะลงไปค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่พริกแห้งค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นหอมแดงค่ะ แล้วก็พริกแดงจินดาค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เปิดเตาค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ลงไปผัดค่ะ ผัดจนเขาส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระดูกหมู ลงไปค่ะ หรือว่าซี่โครงหมูนะคะ ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ปรุงรสนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ ใครจะใส่ผงปรุงรสก็ได้นะคะ แต่ว่าบ้านเราไม่ใส่ค่ะ ใส่น้ำลงไปอีกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นเป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะ แล้วเราก็นำเขาไปแช่น้ำค่ะ พอต้มจนกระดูกหมูแล้วก็วุ้นเส้นสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ก็จะมีต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็คนนะคะให้ผักเขาสลดค่ะ ค่ะสำหรับแกงวุ้นเส้นใส่ซี่โครงหมูนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ